ขอสวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ทั้งผู้ที่ติดตามอยู่แล้ว หรือผู้ที่กำลังสิเข้ามารับชมนะคะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งค่ะ มื้อนี้งัวที่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนั้นว่าเพิ่นท้องแก่นะคะ มื้อนี้เพิ่นมีอาการกระวนกระวายค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าสิคลอดมื้อนี้บ่ เพิ่นเริ่มยกหางแล้วค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นเริ่มบ่เป็นตาอยู่ รู้สึกว่านะคะ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเจ็บท้องบ่ แต่ว่าเพิ่นเป็นบ่เป็นตาอยู่ เป็นอยากยกหาง เป็นกระวนกระวายแล้วนะคะนี่ บ่ฮู้ว่าสิคลอดมื้อนี้บ่นะคะ แต่ว่าเริ่มมีอาการยกหาง เป็นบ่อยากอยู่กับที่แล้วนะคะ กระวนกระวาย นี่นะคะ คิดว่าเพิ่นน่าจะคลอดมื้อนี้นะคะนี่ เพราะว่าน้ำเพิ่นเริ่มเดินแล้วค่ะนี่ อาการผิดปกติอีกอย่างหนึ่งของงัวสิใกล้คลอดนะคะ ให้สังเกตเพิ่นน้ำเริ่มเดินแล้ว แสดงว่าเพิ่นใกล้คลอด แต่ตอนนี้ยังเจ็บบ่ทันแฮงค่ะ ยังกินหญ้าได้ แต่ว่าก็สิมีอาการกระวนกระวายอยู่ดอกค่ะ สิผิดต่างตาจากที่เฮาเคยเลี้ยงอยู่ นี่เพิ่นเริ่มเห็นแล้วนะคะนี่ น้ำเดินแล้ว แต่ว่าถ้าจั่งทรงเจ็บท้องบ่ทันแฮงนะคะ ก็ให้พี่น้องสังเกตอาการงัวนะคะ นี่นะคะงัวใกล้คลอด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกนะคะ เริ่มมีอาการกระวนกระวายแล้วนะคะนี่ บ่อยากกินหญ้าแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวนอน เดี๋ยวย่างนะคะ นั่งแล้วก็นอน ลุก เดี๋ยวลุก เดี๋ยวนั่งอยู่ เดี๋ยวลุก เดี๋ยวนอนอยู่นะคะนี่ เพิ่นกระวนกระวายแล้วนะคะ ก็คิดว่าเพิ่นน่าจะคลอดมื้อนี้นะคะ นี่ค่ะ ยกหางแล้วนะคะ ทรงสิอยากเบ่ง ลูกแรกนะคะนี่ เพิ่นก็ยังสิบ่ทันคุ้นเคยชินกับอาการเจ็บท้องคลอดปานใดนะคะ ก็ต้องเฝ้าระวังเพิ่น เดี๋ยวลุกเดี๋ยวนอนอยู่ค่ะนี่ ย่างกลับไปกลับมา
มื้อนี้เป็นอายุครรภ์เพิ่นก็ 9 เดือนกับอีก 18 มื้อนี้นะคะนี่ คิดว่านะคะ คิดว่าเพิ่นน่าจะคลอด
ดันออกไปนะคะ อยากเข้าแต่คอกนะคะ เพิ่นเคยเข้าคอก เพิ่นเชื่อใจของเพิ่นนะคะ เพิ่นอยากอยู่ในคอก ก็สิเอาเพิ่นเข้าคอกอยู่ดอกค่ะ ถ้าเห็นอาการแบบนี้นะคะ ให้พี่น้องเฮาสันนิษฐานได้เลยว่าเพิ่นคลอดแท้ 100 เปอร์เซ็นต์นะคะมื้อนี้ นี่แหละค่ะ สังเกตงัว แล้วก็นมเพิ่นชี้ออกมาข้างหน้านะคะ เพิ่นบอก บางท่านเพิ่นบอกว่าสิได้ลูกตัวเมียนะคะ สิมาลุ้นเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะคะนี่ ต้องรอลุ้นนะคะ
หม่องผูกเชือกก็ผูกได้บ่ยาวปานใดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันคาป่าข้าว ก็มีหม่องให้เพิ่นย่างแค่บ่ไกล ก็มีหม่องย่างไกลๆ ก็แดดนะคะ เราต้องพยายามเอาแม่งัวไว้อยู่ในฮ่ม
อายุครรภ์เพิ่นน่ะนะคะ ได้ 9 เดือนกับอีก 18 มื้อนี้ล่ะค่ะ คลอดแน่ๆ ค่ะนี่ รอลุ้นค่ะ รอลุ้น คลอดแน่ๆ
นี่นะคะ เริ่มเจ็บท้องแล้ว คิดว่าเพิ่นยังไงมันก็เจ็บท้องนะคะ เพิ่นกระวนกระวาย
เพิ่นเบิ่งทรงเพิ่นอยากเข้าคอกนะคะนี่ สิได้เอาเพิ่นเข้าคอกแล้วค่ะ เผื่อฝนตก หรือว่าถ้ามันแดดแฮงนะคะ เพิ่นบ่ทันแข็งแรง ย้านเพิ่นเอาเข้ายากนะคะ สิให้เพิ่นคลอดในคอกแล้วค่ะ เบิ่ง พยายามเบิ่งเอา ก็ได้อยู่ในคอกแล้วนะคะ เอาเข้าคอกก็ย่างกลับไปกลับมาคือเก่าล่ะค่ะ ตอนนี้หญ้าก็บ่ค่อยอยากกินแล้ว ยกหางนะคะ แสดงว่าเริ่มเจ็บท้องแฮงแล้ว ย่างกลับไปกลับมาอยู่ค่ะ เริ่มสิเจ็บท้องแฮงแล้ว หญ้าก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่กิน แต่ว่าเพิ่นก็บ่หวนแฮงเท่าอยู่ทางนอกนะคะ เพราะว่าช่วงสายมานี่เพิ่นสิมักอยู่ในคอก นี่เพิ่นเจ็บท้องคลอด เพิ่นก็ยังอยากอยู่ในคอกอยู่ค่ะ เพิ่นสิอุ่นใจกว่ากันมาจาก ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เอาเข้าคอกไว้แล้วนะคะ ต้องรอสังเกตอาการอีกนะคะนี่
เริ่มมีอาการชวนเบ่งแล้วนะคะนี่ เอาเพิ่นเข้าคอกไว้ เพิ่นมักเข้าคอกค่ะ เพิ่นเคยเข้าคอก ผูกข้างนอกเพิ่นก็หวนอยู่ เพิ่นอยากเข้าแต่คอก ก็เลยเอามาใส่คอกไว้นะคะนี่ นี่เพิ่นเริ่มมีอาการชวนเบ่งแล้ว นี่รอบที่สองที่น้ำใสเพิ่นออกมานะคะ โอ้ย ลุ้นนำคือกันค่ะ กำลังชวนเบ่งนะคะ เริ่มเบ่งแหน่ บ่ทันเบ่งคัก แม่งัวเพิ่นเริ่มเบ่งแล้วนะคะเนี่ย โอ้ ออกง่ายๆเด้อลูกหลาเด้อ เห็นบ่ชัดปานใดนะคะ ถ้าสิเข้าไปทางในก็ย้านเพิ่นลุกอีกนะคะ เพิ่นหยุดเบ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกจักคราว พกเยี่ยวเพิ่นแตกแล้วค่ะ พกเยี่ยวเพิ่นออกมาแล้ว อุ้ย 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 ลูกหลา อุ้ย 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 พกเยี่ยวเพิ่นออกแล้วค่ะ อุ้ย ลุ้นๆนะคะ พกเยี่ยวเพิ่นออกแล้วค่ะ ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วค่ะ คลอดง่ายๆเด้อลูกหลาเด้อ คลอดง่ายๆเด้อ พกเยี่ยวเพิ่นออกมาแล้วนะคะ รอลุ้นค่ะ รอลุ้น โอ้ย ตื่นเต้นค่ะ โอ้ย ออกลูกออก โอ้ย ออกลูกออก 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 ออก ออก โอ้ย ออกง่ายๆเด้อลูกเด้อ ออกง่ายๆเด้อลูกเด้อ นี่นะคะ โอ้ตื่นเต้นค่ะว่าหันนี่ กำลังพ่นแล้วค่ะ
เสือคืองามคือบ่แซ่บ เสือยังใหม่ๆอยู่
ว่าหันเพิ่นออกมายาวแล้วนะคะ ออกมาเกือบเคิ่งศอกแล้วมันพอดี เพิ่นลุกนะคะก็เลยหดเข้าไป
เอาไว้เอาไว้ บัดยามเดียวจังไป
เบ่งลูกเบ่งเบ่ง เบ่งลูกเบ่ง
อาหาร มันแม่นว่าละน้ำขำมันแตกก็บ่ฟ้าดึงออก
บ่แล้วมันก็ออกมาอีก
มันแม่นอยู่บ่เว้านะ
แม่น อย่าไก่มันแห้งเถาะ
ไป
เบ่งลูกเบ่งเดี๋ยวก็เห็นหน้าลูก
เบ่งแพงๆเบ่งเร็ว เบ่งแพงเบ่ง เอาเก่งเว้ย
เบ่งเบ่ง
เก่งเก่ง
เบ่งแพงเบ่ง
เบ่งเบ่งเบ่ง เบ่งขึ้นดีๆมันบาง
เออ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 
เบิ่งแหน่น่ะมันบ่ เบ่งลูกเบ่งโอ้เก่งเว้ยเออเออแล้วเว้ยเอาเก่งเก่ง เบ่งอีกเบ่งอีก
เอาอีกเอาอีกเออ
อยากไปซอยมันไว้พออย่ามันดูก่อน เบ่งลูกเบ่งเบ่ง
อีกอีกแพงอีกโอ้ย
เก่งอีกหน่อยก่อน
อีกอีกแพงอีกลูกไว้เร็วเร็วเร็ว
เบ่ง เดี๋ยวพอสิซอย
เร็วเร็ว
เบ่งลูกเบ่ง เบ่งเร็วเร็วเบ่งเอาเร็วเบ่ง
เบ่งแพงเบ่งเออเออเร็ว
เบ่งเออ เบ่งเร็วเบ่งลูก
เอาอีกเอาอีกแพงเอาอีก
เบ่งลูกเบ่งเบ่ง
ร้อยจับคานไหวได้พอง เออ
ยอทั้งเครื่องยอเครื่องเออยอเครื่อง ยอขึ้น
เออ
เอาลูกเบ่งเบ่งเบ่ง
เออมันช่วงนี้มันให้ซอยอยู่หรอกแต่ช่วงนี้
เออ
อย่าไปดึงเป่าดึงขามันจะดึงขามัน หยอดากมันนั่นขึ้นเออหยอทั้งๆนี่ขึ้นให้ตัวบุก
เอาแพงเอาลูกเบ้งเบ้ง
หัวมันบูดรูดออกมา
เอาลูกเบ้ เบ้งเบ้งเบ้ง
เออหยอทั้งเทิงเออนั่นเดียว
เออ เอาลูกเอา
เอาขามัน ขามัน
เอาแพงเอา
มันติดตื่นขาได้ ดึงออกมาว่าดึงออกมาไว้ค่อยๆดึงออก
เอ อ
มันเด้งนั่นท่อค่อยดึงออกมาซอยมัน
เออเอาแพงเอา
มันจะฆ่าหนอกแค่มันยออีก
เอ อ
จับหัวดูมันเนี่ย ข้อพับไปเออยออีกมันจะติดหมอกหนอก
เอาลูก
เอาอีกแบงเออ
ช่วงนี้มันซอยอยู่ช่วงนี้
อีกลูกอีกน้อยๆน้อยๆ
บ่มีหนอกกันบ้านหัว
แม่ว่าจัก
ต้นบางมันเถอะ
เดี๋ยว
มุดพอมุดเออ
เอาดึงได้เลยบันดึงได้เลยโจมเอา
จมแอลได้พอ
โจมเอาจะพาเซ็ตจะพาเซ็ตจมเอาโดด โจมเข้าไปโจมดึงโดด
เรียบปากหลวก
เอา
เผาให้มันรุดออก
เอาลูกเอา ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้เอาอีกเอาอีกอีกน้อยๆน้อยๆโอ้
เออโจมบักเอวคนหน่อยโจมบักเอว เออ
ยมีแห้งเด้บัดนี้
เก่งไหม เออเก่งเลยเก่งเก่ง้
โอ ยรุ่น
เทิกเลยแม่ หัวระวังแบบอย่าไป
เอาพอ
ดึงอย่าดึง
ให้มันขาดเองบ่พอ
อุ้ยพออันข้อมันปิด
ข้อไม่แงกแยกข้อไม่แงก
เอาลุกแพงลุกบัดนี้
เออแยกข้อมา
จะบื้อให้ขาดเองบ่
ปล่อยแม่มันให้แม่ลูกเลี้ยงมันก็สิบ่ขาดบ่
เพื่อบ่
เช็ดแต่หน้ามันออกให้มันสำลักน้ำข้ามออก
นอนแมวก็ดูก็ เหี้ยหรอก ยังไงอยู่มันเบ่ง
โอ้ยแพงเอ้ยขำคูณเด้อ
เทิกเลยแม่จิ
เช็ดแห้งๆเด้อพอให้มันสะอื้น
เออออกเลย จับ จับออก
แยกขาดูมันออกจากแม่มันจะห้ามดูขึ้นมามันจะ
เออ
สิแงกเลย
บอกว่าขาหนาขาหนา
โอ้ขนาด
ขาหลังบ่เป็นหยังหรอกขาหลัง
เอออ่ะลูก ผู้หรือแม่พอ
มันเบิ่งบัดไปสุดหูตัวแม่อยู่
ตัวแม่
โอ้ยตัวแม่เอาไว้ไข่อยู่ตัวนี้
เออ
เออ <laughs> พอน้ำคำอยู่ในปากเช็ดออกเนี่ย
เออมาเถอะ อ่ะพอจบหายไหม หักออก
แม่ยังดีเนาะ
โอ้ย
คือว่าอยู่หลังหนอกมันบ่มี
อืม
ธรรมดามันจะ
พอมันวิดหัวแล้วมันง่ายเลยเนาะ
ธรรมดามันจะติดหนอกกัน
นี่นะคะเพิ่นได้คลอดแล้วนะคะเป็นตัวแม่ค่ะนี่ เวลาคลอดแล้วนี่ก็เอายอดอ้อยให้เพิ่นกินค่ะ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าน้องเพิ่นสิออกเร็วนะคะเพื่อขับรกเพิ่นออก
อย่าไปกวนลูกนะ
เอาเกลือผสมน้ำนำค่ะ ประมาณกำมือหนึ่งกำมือบ่แห้งดอกค่ะ มันสิเค็มกำมือสมมุติใส่น้ำหนึ่งคุนะคะ นี่ลูกเพิ่นกำลังหัดยืนค่ะ โอ้โอ้โอ้ได้แล้วค่ะ เกือบได้ แข็งแรงดีอยู่ค่ะ ตัวนี้ได้ตัวเมียนะคะ ผสมลูกกระทบไว้ อ้าปากถ่ากินนมเลยนะคะ แต่ว่าเพิ่นยังยืนบ่ทันได้อยู่ แข็งแรงดีอยู่ค่ะ
โอ้มีแขวพร้อม
<laughs> พู้นเพิ่นสิกินปากแม่แล้ว
มีแขวเกิดออกมาพร้อมสองเล่ม
นี่นะคะ ถือว่าแข็งแรงอยู่ค่ะ รู้สึกว่าเพิ่นตอบสนองต่อการเลียของแม่เพิ่นอยู่นะคะบ่นิ่งพู้น <laughs> สิกินแม่แล้วค่ะ แม่สาวลูกแรกค่ะ นี่คลอดก็คลอดง่ายอยู่ค่ะก็ถือว่าง่ายอยู่ ได้ซอยแค่นิดหน่อยนะคะ
ตัวแรกตกใจขาออกมา
เทื่อแรกก็ตกใจค่ะ อันถุงน้ำคร่ำแตกอันแม่เพิ่นยืนนะคะ ขาเพิ่นหลุดเข้าไปใหม่
บัดนี้ขาออกมา
บัดนี้พอดีขาออกมามันพอดีแม่เพิ่นนอนนะคะ ก็
ขาข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่ง
<laughs> ออกมาที่แรกกัน คอขาเพิ่นพับนะคะข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้นก็ตกใจอยู่ค่ะ
ตามปกติมันต้องออกมาเสมอ
ตามปกตินี่มันต้องเหยียดออกมาพร้อมกันนะคะ เหยียดออกมาพร้อมกันแล้วก็ จมูกโผล่นะคะ แต่ว่านี่ก็ตกใจแหน่ก็เลยเข้าไปหาเพิ่นมันเข้าไปแล้วพัด
เออซ้ำคนสุกขาวน่ะลูกบ่มีเลือดได้เลย
เข้าไปแล้วพัด แม่เพิ่นตกใจนะคะ ก็เลยลูกแล้วขาเพิ่นหุบค่ะนี่ แต่ว่าเพิ่นก็ได้นอนเบ่งใหม่รอบสองนะคะ ก็คลอดง่ายค่ะ ปกติแข็งแรงดีล่ะค่ะ อยากกินนมแล้ว แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันแข็งแรงแรงยังยืนบ่ทันได้อยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ